สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่ม 42 นะครับ ก็เป็นเคสอีกเคสหนึ่งที่เจ้าของบีบีกันไม่ใจเย็น อันนี้จะเป็นบทเรียนให้กับคนที่เล่นบีบีกันแล้วไม่ใจเย็นนะครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ กระบอกนี้นะครับ กิโลอมแป๊บ คือเรื่องมีอยู่ว่าผมเอาเจ้าเข็มแทงชนวนหลอกเนี่ยมาใส่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า modify ใหม่ ให้น้องเนี่ยคือมันเป็นสปริงนะไอ้ตัวเนี้ย ผมก็เลยอยาก modify ให้มันอยู่นิ่งๆไปเลยนะครับแล้วผมก็จะ มา modify เรื่องการ fix ท่อด้วย นะครับ แต่เคสวันนี้นะครับ หมอปวดหัวนะครับ หมอปวดหัวมาก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เจ้ากระบอกนี้นะครับ Colt R30 รุ่น Combat Unit ซึ่งเป็นรุ่นที่ขาดตลาดไปประมาณ 4 ปีกว่าได้แล้วนะครับ ก็ เคสนี้ผมอยากจะสอนให้ทุกคนใจเย็นครับ อันนี้ หักเห็นไหม อันนี้คือ safety นะครับ จะสังเกตว่ามันหักออกไปเลยนะครับ มันจะเหลือแต่ตัวที่ต้องทำงาน คืออันนี้เจ้าของเดิมผมเดาว่าเขาน่าจะ เรียกว่าไง อารมณ์ร้อนนะเนาะ ประกอบไม่เป็นนะครับ หัวร้อน แล้วก็กระชากจนมันหัก safety พวกนี้ จะมีอยู่ 2 แบบครับ โดยมันจะเรียกว่า safe 2ทาง สปริง อันนี้คือสปริง2ทาง อันนี้คือ safe 2ทางนะครับ ก็ อันนี้อะไรเนี่ยต้องรอเดือนหน้า เพราะผมต้องสั่งใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้หัก จุดที่มันจะต้องทำงานร่วมกันนะครับ อันนี้คือรูหลังอ่อน ไอ้ตัวนี้ยังมีรูอยู่ แต่ว่าจะทำงานร่วมกันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้มันหัก พอตัวนี้มันหักนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ มันไม่มีอะไรไปยึดตัวนี้ คือพูดง่ายๆว่าคุณใส่ไปได้แต่ safety คุณใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือปืนคุณนะไม่มี safety เลยนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ดันสปริง2ทางก่อน เนี่ยเห็นปะ พอใส่ไปปุ๊บ ปัญหาคือ safety อ่ะมันมี เนี่ยผมใส่ปกติแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ทำงานเพราะอะไร เพราะ ตัวนี้เสียครับ เห็นไหม มันต้องทำงานคู่กันนะครับ 2 ตัวเนี้ย พอตัวนี้เสียปุ๊บ กลายเป็นว่า ปืน ขึ้น safe ไม่ได้ นะครับ นี่คือปัญหาอะไรอย่างหนึ่ง จำไว้ครับ ใจเย็นๆ ทุกปัญหามันมีทางออกครับท่านผู้ชม อย่าใจร้อนเหมือนเคสนี้ เคสนี้คนที่เอามาขายเป็นคนรู้จักผม และผมก็อยากรู้ว่าพี่ safe มันทำงานไม่ได้เนี่ยเพราะอะไร วัดใจซื้อมาสรุป เจ้าของเก่าน่าจะหัวร้อนแล้วก็ นั่นแหละครับ ทำหักไปเลย อันนี้ผมลองดึงเซฟขึ้นเล่นๆนะ กำลังอ่อน เห็นไหมทำงานแล้ว แค่นี้เอง เห็นปะ เอาลงทำงานปกติ ก็อยากจะบอกเขาว่า ใจเย็นๆนะครับ ทุกอย่างมันมีทางออกให้คุณเสมอ แต่ สติ สำคัญที่สุดครับ อันนี้ต้องเอามาเตือนกัน พอเผื่อแบบน้องๆ ใจร้อนนะครับ แบบ เฮ้ย ดึงไม่ออกว่ะ กระชากเลยปัก เรียบร้อยครับ พัง ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ใจเย็นๆไว้ ต่อไปเป็นการฟิกท่อ อันนี้เป็นคลิป part แรกนะ ที่เราจะมาบูรณาการเจ้าบีบีกันกระบอกนี้นะครับ เราก็ทำการถอดไกด์ออกมา fix ท่อเนี่ยผมทำแบบง่ายๆก่อนนะ ไม่ได้เป็นแบบใช้เทปหรืออะไร โอ้ยมือ เจ็บแม่งบาด เพราะเดี๋ยวผมต้องนั่งทำไอ้ตัว เข็มแทงชนวนหลอกใหม่นะครับ พอดีจะดีไซน์ให้มันแบบ แข็งไปเลยให้เหมือน Hammer Pad อะเพราะ Hammer Pad ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่พอดีนะครับ จับดีๆนะฮะช่วงนี้ แล้วก็ สอดออกมา อึ๊บ อุ๊ย ลืมถอดไอ้ตัวนี้ นี่ต้องถอยตัวนี้ก่อนนะครับ ผมลืมไปแล้วมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ ออกละ ตัวนี้จะถอดยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ไขควงช่วย อย่าหักนะมึง ไขควงเนี่ยอย่าหักนะ แป๊บนึงมันถอดยาก อุ๊ย ถอดได้แล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองอะไรบางอย่างก่อน ผมอยากรู้ว่าท่อมันใส่ด้วยกันได้ไหม คือมันขนาดพอๆกันนะ ถ้าใส่ได้คือแจ๋ว ติดปะ เฮ้ย มันก็ไม่ติดนะ เดี๋ยวผมขอลองก่อน ติดมาท่านผู้ชม ใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็จะเอายาง นะครับ ใส่คล้องท่อรีดไป อย่างนี้ จริงๆมันก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกหรอก แต่มันเป็นวิธีที่ประหยัดงบที่สุดนะฮะ แป๊บนึง โอเคก็ มันก็ช่วยได้หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้ช่วยเยอะมาก อันนี้มันเป็นแบบบ้านๆนะ ไม่ได้งบเยอะอะไร มันก็ขยับอยู่แต่ ขยับไม่เยอะ เห็นปะมันขยับไม่เยอะแล้ว ประกอบกับเหมือนเดิม เห็นไหมประกอบแป๊บเดียวเองไม่ยาก191ประกอบง่ายครับ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะโอ๊ยหมุนให้ถูกทางเสร็จปุ๊บ เปิดตัวล็อกก่อนแล้วก็ ใส่เข้าไป สปริงอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ มันแข็งอุ๊บเชี่ย จับแน่นๆ อึ๊บเอาให้เข้ารูไกด์นะครับ เสร็จปุ๊บ บิด ตัวนี้ลงให้มันเข้ากับ guide rod ของเรานะครับ ใส่ guide rod ยาวนะฮะ เรียบร้อย ขันนานนิดนึง เสร็จปุ๊บ ไม่มั่นใจว่าแน่นไหมนะครับ ไอ้รูๆนี้เราสอดไขควงลงไปแล้วก็หมุนอีกทีหนึ่ง อย่างนี้แน่นละ ปืนก็พร้อมใช้งานครับ กดเซียนะครับ ง้างนกลง ใส่ เหมือนเดิม ตัวนี้เดี๋ยวผมต้องเอาไว้ทำที่หลังแล้วล่ะ ตัวเข็มแทงชนวนหลอกพอดีไม่รู้สปริงมันไปไหนนะฮะ คือมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็สรุปโดยรวม เราเจอปัญหาแล้วก็คือ ถ้าแก้ safety ตรงนี้ได้ก็คือจบนะครับ หรือใครจะเอาไปเปลี่ยน safety ก็เอาไปเปลี่ยนเองได้นะครับ ถ้าแบบไม่อยากให้ผมทำอย่างเงี้ยก็ ซื้อเปลี่ยนไม่แพงครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับก็บอกนี้เพราะเดี๋ยวทำขายนะครับ ก็ ไม่เป็นไรซ่อมเบื้องต้นไปก่อน เอาเท่าที่ได้ เรารู้แล้วว่า safety ใช้ไม่ได้นะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับ ส่วน การ test ระบบเห็นไหม พอมันไม่มี beaver tail อ่ะ มันขึ้นไปไม่สุดแต่ safe มันทำงานปกตินะ เห็นปะ เห็นไหมมันก็ทำงานปกตินะครับ แต่ ความสวยงามมันไม่มี <laughs> นะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปทำตัวเข็มชนวนหลอกต่อแหละนะครับ ให้เสร็จวันนี้ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ